ถามมาเรื่องไข่ค่ะไม่ใช่ไข่ไก่นะคะเป็นลูกอัณฑะนี่แหละค่ะบอกว่าอยากสอบถามว่าไข่มันไม่เท่ากันมันเป็นอะไรไหมครับไข่สองข้างไม่เท่ากันค่ะคุณหมอ
จริงๆเจอได้นะคะ แต่ว่าเขาก็จะมีไซส์ของคุณหมอผู้เชี่ยวชาญที่เขากำหนดไว้อยู่ว่ามันสองข้างมันควรจะไซส์ประมาณเท่าไหร่
อืม
แล้วก็ถ้ามันต่างกันเท่าไหร่ถึงจะถือว่าผิดปกติแล้วที่เราเจอบ่อยๆก็คืออัณฑะข้างหนึ่งเนี่ยมันลงมาในถุงแล้วอีกข้างหนึ่งอาจจะค้างอยู่กลางทางอย่างเงี้ยยังไม่ได้ลงมาเต็มที่ก็เลยทำให้ขนาดอัณฑะในถุงสองข้างไม่เท่ากันได้
อืม
ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้หมอว่าไปพบคุณหมอผู้เชี่ยวชาญระบบทางเดินปัสสาวะหรือที่เขาเรียกว่า
อืม
urologist ดีกว่านะคะ จะได้ตรวจให้ละเอียดว่าไอ้ที่ไม่เท่ากันเนี่ยมันเป็นอัณฑะในถุงจริงหรือเปล่าหรือว่ามีปัญหาอย่างอื่นหรือเปล่าจะได้รีบให้การดูแลรักษาตั้งแต่เนิ่นๆนะคะ
ค่ะ ค่ะไอ้คำว่าไม่เท่ากันของแต่ละคนเนี่ยมันอาจจะแตกต่างกันคุณหมอฟ้าอย่างเช่นความรู้สึกหรือว่าความขนาดนู่นนี่นะถ้าไม่เท่ากันจนขนาดที่ต้องไปพบแพทย์เนี่ยคือมันต้องขนาดแตกต่างกันแค่ไหนคะหรือว่าบางคนจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ค่อยเท่ากันอยู่แล้วไหมต่างแค่ไหนถึงจะต้องรีบพบแพทย์เลย
เหมือนหน้าอกผู้หญิงอ่ะพี่ต่างสองข้างมันก็ไม่เท่ากันแต่ถ้ามันต่างแบบคนละคับเลยอย่างเงี้ยมันคงมีปัญหาแหละ
ค่ะ อืม ค่ะค่ะ
นะคะงั้นถ้าเกิดว่ามันแค่ไซส์มันก็ยังดูเท่ากันอยู่มันอาจจะต่างกันไปแบบนิดเดียวเนี่ยคงไม่ได้เท่าไหร่ถ้ามันดูเหมือนเป็นไข่แบบฟองมาตรฐานเช่นเป็นไข่ไก่และอีกข้างนึงดูเหมือนไข่นกกระทาอย่างเงี้ยอันเนี้ยคงมีปัญหาแหละ
<chuckles> ค่ะ อ๋อ อืมอืม
ก็ ต้องไปปรึกษาไปตรวจดีกว่าแต่ถ้ามันเหมือนเป็นไข่ไก่แต่เป็นไข่ไก่คนละเบอร์มันจะต่างกันนิดหน่อยก็หมอว่าไม่ต้องไปกังวลอะไรกับมันมากค่ะ
ค่ะไม่ได้บอกอาการเรามาด้วยเนาะว่านอกจากไข่ที่มันมีขนาดต่างกันซึ่งไม่รู้ว่าขนาดเท่าไหร่เนี่ยแล้วมันมีอาการอย่างอื่นเพิ่มเติมมาหรือเปล่า
แล้วก็อายุด้วยเนาะ
อืมค่ะไม่ได้บอกอายุมาด้วยว่าอายุแค่ไหน
แต่ยังไงก็ไปตรวจดีกว่านะคะยังไงก็ไปตรวจดีกว่า
ค่ะ ค่ะก็ไปตรวจดูนะคะถ้าจริงๆแล้วคลำดูก่อนก็ได้นะจริงๆมันอาจจะเท่ากันหรือไม่เท่ากันก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะแต่ว่าถ้าที่สุดให้คุณหมอฟันธงเลยนะคะไปตรวจดูนะคะอ่า
ใช่
รักคืออะไร